มาเรื่องแล้วนะครับทำเลอสังหาที่ราคาติดอันดับแพงสุดในประเทศไทยตรงสำเพ็งตรงพาหุรัดเยาวราชเนี่ยนะฮะกำลังเผชิญหน้ากับความท้าทายด้านการขายของออนไลน์ครับที่ดินตารางวาละสี่ล้านตึกเจ็ดสิบล้านเนี่ยจะไปยังไงต่อเดี๋ยวคลิปเล่าให้ฟังครับ
อยากมั่งคั่งแต่ก็ไม่ชอบความเสี่ยง อยู่ต่างจังหวัดนะครับ ไม่รู้ที่จะสร้างเงินทำเงินในต่างจังหวัด ลงทุนอะไรได้บ้าง คอร์สนี้เนี่ยเหมาะกับคุณครับ มั่งคั่งด้วยอสังหาโดยใช้ระบบการเงินฉบับคนที่ไม่ชอบเสี่ยงนะฮะ นี่คือสัมมนาที่ดีที่สุดของผมนะครับ การันตีด้วยผู้เรียนเนี่ยนับพันคนเลยทีเดียวนะ และเป็นคอร์สตัวเต็มที่คุณเรียนจบแล้วเนี่ยสามารถจะลงทุนได้ทันทีนะครับ การันตีความพึงพอใจนะครับ ถ้าเรียนแล้วไม่พอใจสามารถคืนเงินได้เต็มจำนวนแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยครับ
สวัสดีเพื่อนทุกคนนะครับผมคิมครับผมนักลงทุนในอสังหาริมทรัพย์แล้วก็เจ้าของหนังสือที่ชื่อว่าความลับอสังหาที่คนรวยไม่เคยบอกคุณนะครับคุณอยู่ในช่อง Property Expert Live ที่มาพูดคุยกันถึงเรื่องอสังหาริมทรัพย์ถ้าเราอสังหาเนี่ยเราคือเพื่อนกันครับในคลิปชวนคุยเรื่องของหนึ่งในทำเลนะครับที่มีความท้าทายมากๆนั่นคือตรงสำเพ็งตรงพาหุรัดนั่นเองครับหลายคนไม่ทราบนะครับว่าแถวนี้เนี่ยมันเป็นหนึ่งในทำเลที่ค้าขายนะครับมาอย่างยาวนานเกินกว่า ห้าสิบ ปีแล้วนะครับก็เรียกว่าส่งมอบกันเป็นรุ่นสู่รุ่นสำหรับทางคนไทยเชื้อสายจีนครับสำหรับคนกรุงเทพเองเนี่ยก็เรียกว่าน้อยคนนะครับที่จะไม่รู้จักทางสำเพ็งครับก็เรียกว่าเป็นย่านการค้าที่เติบโตมาสมัยกรุงรัตนโกสินทร์เลยทีเดียวจุดเริ่มต้นเนี่ยต้องย้อนกลับไปในปี สองสามสองห้า นู่นเลยนะครับก็ประมาณ สองร้อย กว่าปีที่แล้วเนี่ยได้มีการสร้างพระนครใหม่นะครับด้านคุ้งแม่น้ำฝั่งตะวันออกของเจ้าพระยาได้มีการโยกย้ายคนนะครับรวมถึงชาวจีนเนี่ยนะให้มาในแถวของวัดสามปื้มแล้วก็วัดสามเพ็งตรงนี้ครับโดยปกติแล้วนะครับชาวจีนที่เข้ามาทำงานในประเทศไทยเนี่ยก็จะมีอาชีพให้เลือกไม่ได้เยอะนักนะครับส่วนใหญ่ก็ทำอาชีพค้าขายซึ่งเป็นอาชีพที่คนไทยในสมัยนั้นเนี่ยไม่ได้อยากจะทำสักเท่าไหร่นะครับเพราะชาวจีนเนี่ยก็ไม่ได้มีที่ดินที่นาอะไรมากรวมถึงรับราชการไม่ได้ด้วยดังนั้นการตั้งบ้านเรือนของชาวจีนในสมัยนั้นนะครับก็ตั้งบ้านเรือนที่สามารถที่จะค้าขายได้เป็นแนวตึกแถวก็เรียกว่าเป็นกึ่งบ้านกึ่งร้านค้านั่นเองครับต้องบอกกันนะครับว่าแนวคิดหรือ culture วัฒนธรรมของชาวตะวันออกเนี่ยโดยเฉพาะชาวจีนนะครับไม่ได้มีแค่ในไทยอย่างเดียวนะมีในหลายประเทศทั่วโลกเลยนะครับสหรัฐอเมริกาเองออสเตรเลียเองก็ตามซึ่งในอดีตเนี่ยประเทศจีนก็มีความขัดแย้งนะครับรวมถึงความไม่สงบในบางเวลาเนี่ยนะก็มีการโยกย้ายของประชากรชาวจีนออกไปกระจายในหลายพื้นที่ทั่วโลกนะครับซึ่งคนจีนเหล่านั้นเนี่ยก็ไม่ได้อยู่ร่วมกับคนท้องถิ่นสักเท่าไหร่นะอาจจะอยู่อาศัยเถิบออกมาหน่อยแล้วก็อยู่ในอาศัยในพื้นที่ที่ละแวกเดียวกันครับแต่ว่าชาวจีนนะครับเป็นชนชาติที่อาจจะชอบค้าขายก็ได้ก็จะให้ร้านตัวเองเนี่ยนะครับเป็นโซนค้าขายพอมีคนค้าขายเนี่ยมันก็มีคนอยากจะซื้อของพอคนซื้อของก็เกิดเป็น traffic เกิดเป็นชุมชน community เป็นแหล่งธุรกิจนั่นเองครับหากพูดถึงจริงเนี่ยทางสำเพ็งเยาวราชนี่นะครับพาหุรัดเนี่ยก็เป็นโซนค้าขายในสมัยนั้นครับเปรียบเสมือนเป็นแบบ ซี บี ดี ในสมัยนี้เลยก็ได้นะครับสำหรับชื่อว่าสำเพ็งเนี่ยหลายคนก็เรียกว่าน่าจะมีการปรับเปลี่ยนแปลเปลี่ยนจากคำว่าสามเพ็งนะครับเพราะคนจีนเนี่ยจะมีความชินกันออกแบบออกเสียงสั้นๆนะฮะอย่างไรก็ตามเนี่ยก็ต้องยอมรับนะครับว่าชาวจีนในสมัยนั้นเนี่ยนะฮะก็ทำให้พื้นที่ที่เป็นท้องทุ่งที่ไม่ได้มีความเจริญเลยเนี่ยกลับกลายเป็นพื้นที่ค้าขาย เชิงวิชาการชั้นนำของประเทศไทยในสมัยนั้นครับสินค้าในค่อนข้างราคาถูกนะครับก็หลากหลายมากอย่างพวกเสื้อผ้าของ gift shop ของเบตเตอร์เลตและไม่ใช่แค่มีชื่อเสียงด้านการค้าขายเท่านั้นนะครับจะมีชื่อเสียงในด้านของโสเภณีและก็เรื่องของการพนันด้วยครับรวมถึงคนจีนเนี่ยก็มีนโยบายการไม่ค้าขายสมบัติของตัวเองนะครับก็จะเก็บที่ดินอสังหาริมทรัพย์ของเขาเอาไว้แล้วก็ส่งมอบให้กับลูกหลานต่อไปนะในขณะเดียวกันเนี่ยการค้าขายมันเติบโตสูงมากเนี่ยค่าเช่าต่อปีค่อนข้างสูงนะครับปีละ หนึ่งถึงสอง ล้านบาทเลยทีเดียวต่อห้องนะฮะทำให้ราคาแถวนี้เนี่ยตรงเยาวราชเนี่ยถือว่าติดอันดับแพงสุดในประเทศไทยนะครับอยู่ที่ตารางวาละ หนึ่งจุดเจ็ดห้า ล้านบาทในปี สองห้าหกสี่ ครับปัจจุบันเนี่ยถ้าเป็นราคาขายจริงอาจจะขึ้นไปเยอะกว่านี้แล้วนะครับแต่ต้องยอมรับว่าในช่วงหลังๆมาเนี่ยราคาพื้นที่แถวนี้เนี่ยไม่ค่อยจะเติบโตรุนแรงสักเท่าไหร่เหมือนกับพื้นที่อื่นๆนะครับอันเนื่องมาจากว่าเรื่องของตัวรถไฟฟ้านั่นแหละนะครับพอรถไฟฟ้ามาเนี่ยนะทำเลที่จะดูดีหรือดึงดูดความสนใจเนี่ยก็ได้แก่ทำเลแนวรถไฟฟ้านั่นเองครับดร.โสภณเนี่ยบอกว่านะครับบนถนนเยาวราชในปี สองห้าหกหก เนี่ยเติบโตเพียงแค่ สองจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะก็เรียกว่าเพิ่มไม่ได้มากนักนะครับแต่ถึงแม้ว่าจะไม่เติบโตมากสักเท่าไหร่เนี่ยแต่ราคามันก็ค่อนข้างยืนอยู่ระดับสูงนะครับเพราะว่าคนแถวนั้นเนี่ยเขาไม่ค่อยจะขายอสังหากันครับมีการเปลี่ยนมือไม่มากนักนะครับเมื่อเทียบกับทำเลอื่นย่านอื่นๆครับซึ่งก่อนหน้านี้รถไฟฟ้าเนี่ยมันจะไปบูมตรงกลางสยามนะครับไปทางสุขุมวิทให้โซนสุขุมวิทเนี่ยมันเจริญเติบโตได้เป็นอย่างดีนะครับแล้วพอรถไฟฟ้าสายสีน้ำเงินมาเนี่ยมันก็ไปทางรัชดาตรง ซี บี ดี และตอนหลังเนี่ยก็มีส่วนต่อขยายนะครับของ เอ็ม อาร์ ที เนี่ยเข้ามาสถานีวัดมังกรนะตรงแถบเยาวราชซึ่งสถานีวัดมังกรเนี่ยถือเป็นสถานีที่ติดอันดับสวยสุดในประเทศไทยเลยนะครับซึ่งมีการทำแนวอาร์ตเนี่ยเข้ามาที่สถานีอีกด้วยแต่ต่อมาครับก็มีความท้าทายกันอย่างยิ่งยวดนะครับหนึ่งก็คือเรื่องของการค้าขายออนไลน์ที่เติบโตขึ้นนะรวมถึงตัวโควิดที่มาเล่นเล่นงานตลาดในอดีตด้วยนะครับเอาจริงๆจะพูดเป็นโควิดอย่างเดียวมันก็ค่อนข้างยากเพราะเทรนด์เนี่ยหลังมันก็เปลี่ยนไปเยอะนะครับซึ่งสำเพ็งเนี่ยก็จะค้าขายพวกผ้าด้วยและหลายๆธุรกิจเนี่ยก็เป็นธุรกิจที่เป็นขาลงด้วยนะครับรวมถึงคนรุ่นใหม่นะครับหรือว่ารุ่นลูกรุ่นหลานเนี่ยก็เริ่มจะไม่ได้ค้าขายต่อแล้วไม่ได้รับช่วงต่อแล้วนะครับอย่าทำธุรกิจทำงานอย่างอื่นที่มากกว่าการค้าขายแบบดั้งเดิมครับปัจจุบันแถวเยาวราชก็ยังมีคนจอแจเยอะคับคั่งอยู่นะครับสำเพ็งเองก็เหมือนกันนะแต่ว่ายอดขายเนี่ยก็ตกลงไปอย่างเห็นได้ชัดแต่ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยก็ไม่ได้หมายความว่าพื้นที่ทำเลเก่าๆเนี่ยนะครับจะหดหายจะเจ๊งจะหายไปซะทีเดียวนะครับเพราะหากเรามองพื้นที่ค้าขายที่แบบหนาแน่นคับคั่งเนี่ยก็อันนึงก็คือสยามสแควร์นั่นเองซึ่งตรงๆเลยนะครับเรายังเห็นภาพของสยามเนี่ยยังคงจอแจยังคงแบบมี traffic ที่หนาแน่นนะถึงแม้ว่าเราจะผ่านไปมากมายเป็นร้อยปีแล้วก็ตามนะครับนั่นก็อันเนื่องมาจากว่าสยามมีการปรับเปลี่ยนปรับตัวค่อนข้างอย่างต่อเนื่องนะครับแล้วก็เป็นแหล่งไลฟ์สไตล์ไม่ว่าจะเป็นคนรุ่นเก่าเขาก็รู้สึกว่านี่เป็นไลฟ์สไตล์ของเขาถึงแม้วันนี้เนี่ยนะครับคนรุ่นใหม่เด็กอยู่ในบริเวณนั้นเนี่ยก็รู้สึกว่านี่คือแหล่งไลฟ์สไตล์ของเขาอยู่ดีครับซึ่งตัวธุรกิจที่ค้าขายในสยามเนี่ยก็ค่อนข้างสอดคล้องกับวัยรุ่นนะครับเช่นมีร้านชานมมีร้านที่เป็นอาหารสนุกๆแฟชั่นรวมถึงมีกิจกรรมต่างๆนานาเนี่ยให้เด็กๆได้ทำการเล่นกันด้วยก็ต้องดูต่อไปนะครับว่าสำเพ็งเนี่ยจะปรับตัวอย่างไรนะครับเพราะวันนี้เนี่ยเองก็มีตัว เอ็ม อาร์ ที เข้ามา บริเวณที่ใกล้เคียงแล้วนะครับเดินมา ห้าหกร้อย เมตรเนี่ยก็ถึงสำเพ็งแล้ว แล้วก็เป็นแหล่งวัฒนธรรมด้วยนะครับตรงเยาวราชก็เป็นแลนด์มาร์คสำคัญของประเทศไทยครับหากพูดถึงทำเลเนี่ยมันดีอยู่แล้วนะครับรวมถึงชื่อเสียงก็โด่งดังนะครับแล้วก็รถไฟก็ยังผ่านอีกด้วย แต่เพียงแต่ตัว culture ตัวตลาดหรือว่าตัวการปรับเข้าสู่ผู้บริโภคเนี่ยต้องเปลี่ยนไปครับซึ่งหลังเราเห็นตลาดเก่าๆเนี่ยมาปิดตัวกันค่อนข้างเยอะเลยนะฮะแล้วเพื่อนๆล่ะคิดเห็นว่าไงกันบ้างคอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะครับว่าต้องแก้ไขปรับตัวอะไรเสนอแนวคิดกันมาได้เลยครับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่ฟังจนจบถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่อง Property Expert Live นะครับและขอเวลาหนึ่งวินาทีนะกดติดตามให้ถึงหนึ่งล้าน sub ไปเลยครับต่อไปตามที่จะฟังเขารู้ข้อมูลเชิงลึกนะครับผมมีสัมมนาชื่อว่ามั่งคั่งด้วยอสังหาโดยใช้ระบบการเงินสำหรับคนที่ไม่ชอบเสี่ยงครับถ้าใครที่มีเครดิตที่ดีอยู่แล้วเนี่ยอยากจะลงทุนอสังหาริมทรัพย์กู้ได้ยาวๆผ่อนต่ำๆได้ค่าเช่ามาส่งค่าผ่อนหรือว่าถือนานๆแล้วราคาเติบโตเนี่ยต้องห้ามพลาดสัมมนานี้ครับแอดมาที่ ไลน์ แอด คิม Property Live ได้เลยครับขอบคุณทุกคนนะเจอคลิปหน้าสวัสดีครับ
อยากมั่งคั่งแต่ก็ไม่ชอบความเสี่ยง อยู่ต่างจังหวัดนะครับไม่รู้ที่จะสร้างเงินทำเงินในต่างจังหวัด ลงทุนอะไรได้บ้าง คอร์สนี้เนี่ยเหมาะกับคุณครับ ส่วนตัวผมนะครับมีความถนัดในด้านของการซื้อได้ราคาถูกครับ เพิ่มมูลค่า ข้อได้เหมาะคน สี่ ประเภทด้วยกันนะครับ คือคนแรกเนี่ยคือคนที่มีเครดิตที่ดีอยู่แล้วทำงานประจำมีการสร้างเครดิต สร้าง statement อย่างดี แต่ก็ไม่รู้จะดึงพลังตรงนี้เข้ามาได้อย่างไร และข้อสองนะครับคนที่มีธุรกิจมีรายได้ที่ดีอยู่แล้วเนี่ยแต่บางครั้งคุณสร้างเครดิตไม่เป็นสร้าง statement ไม่เป็นเนี่ยทำให้คุณกู้ได้น้อยกว่าที่ควรจะเป็นนะครับสามนะครับคือคนที่มีเงินอยู่แล้วเนี่ยแต่ต้องการหาการลงทุนที่ทำให้เราเนี่ยนอนหลับได้นะครับหรือเป็นคนที่มีไอเดียธุรกิจในการที่จะ on top ลงไปในอสังหาริมทรัพย์เพื่อเพิ่มมูลค่าสิ่งสิ่งนั้นนะฮะและเป็นคอร์สตัวเต็มที่คุณเรียนจบแล้วเนี่ยสามารถจะลงทุนได้ทันทีนะครับและสุดท้ายนะครับคอร์สนี้เนี่ยการันตีความพึงพอใจนะครับถ้าเรียนแล้วไม่พอใจไม่ได้ประโยชน์อะไรเนี่ยสามารถคืนเงินได้เต็มจำนวนแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยครับผมตั้งใจทำแล้วก็ออกแบบมากๆนะครับและมั่นใจได้เลยว่าจะตอบโจทย์เพื่อนๆทุกคนที่ต้องการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์แบบไม่ชอบความเสี่ยงนะฮะถ้าใครสนใจเนี่ยสามารถที่จะแอดไลน์มาได้ที่ แอท คิม Property Live นะครับหวังว่าจะเจอทุกคนในสัมมนานะครับขอบคุณครับ